สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Psychic Island นะครับณตอนนี้นะ Common นะครับ ยี่สิบสองทับยี่สิบห้า นะครับ Rare สองทับสิบห้า นะครับ Epic ยังไม่ได้ซีซั่นหนึ่งและตัวนะครับที่กำลังดูดูดูอยู่นะว่าแวบแวมนะครับ ก็เริ่มที่ด้านหลังนะครับ น้องปลาวาฬ Bowhead นะครับ Rare นะเป็นปลาวาฬสีฟ้าผมสีน้ำตาลนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย Star Power นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีตัว Star Power มาให้เราจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็น Bowhead น้อง Bowhead ธรรมดาครับใช้ สองร้อยห้าสิบ ตัวโน้ตนะครับในการซื้อนะครับ ตัวด้านล่างนะนะครับไบโซโนรัสนะครับเป็น Rare นะใช้ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน Star Power นะครับในการซื้อ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง วันนะครับ ก็ถือว่ายังมีเวลานะ ผมลงคลิปไปก็อัดวันนี้ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบ วันประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบคอยติดตามเกี่ยวกับนะครับ My Singing Monster ของช่องผมนะก็น่าจะนะครับ ใครยังไม่ได้ก็มาหาซื้อได้นะครับสำหรับคนที่มี Star Power เยอะๆนะนะครับ อีกหนึ่งน้องนะครับก็คือน้องไบโอไบโซโนรัสนะครับไบโซโนรัสเป็นตัวปกตินะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวโน้ตนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้มีนะครับเกาะต่างๆนะ ที่มีตัวของน้องเกาะ Amber นะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Star Power นะครับในการซื้อก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ชอบชอบนะครับชอบอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจรับน้องนะครับ ก็ต้องเป็นหนึ่งในสี่ตัวนี้นั่นแหละนะ เพราะเขาก็เริ่มนะครับ กิจกรรมมาค่อนข้างนานและหลายวันนะครับ แล้วก็กว่าจะนะครับ กว่าจะไปซื้อมานะครับ แล้วก็กว่าจะฟักในนะครับ ที่ฟักไข่ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ประมาณ สามสี่ วันได้ครับอัพไป ตอนนี้ Limited Sale นะครับ Rare ทีโอนะอืม Rare แพงโก Rare พอมเมล แล้วก็ Rare สต็อกนะครับ ไปที่ตัวของ Star Power นะครับ Star Shop นะ ใช้ตัวของ Star Power นะครับ โอ้ค่อนข้างน่าสนใจนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่า ถ้าเรานะครับ เก็บตัวของ Star Power ไว้เยอะๆเนี่ย ช่วงนี้ต้องเป็นแบบช่วงที่ต้องเอามาใช้แล้วนะครับ เคลียร์กรอกกันสักครู่หนึ่ง พื้นที่เต็มนะครับ เคลียร์ก่อน เดี๋ยวแหวกทางก่อน ว้าย ไม่ชอบกันเหรอ ว้าย เขาไม่ชอบกันน่ะ ทำไงดีล่ะคันนี้ มีช่องว่างตรงกลางก็ค่อนข้างโอเคละไป เดี๋ยวเราไปสปริงกันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมตั้งตัวของไมค์อะ เปลี่ยนที่ไมค์นะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยนะ ไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ดังไปเบาไป ครับ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เสียงจะแบบไม่ไม่ใช่เสียงปกติที่เคยทำมาหลายๆปีล่ะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนที่ไมค์แล้วนะครับ ซื้อขาตั้งมาแล้วก็เปลี่ยน ตอนนี้ไมค์ผมแทงหูอยู่ นะแทงหูอยู่ โอ้เกลือเชีย เอาไป ลักษณะไข่เป็นไข่ออกสีเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีตะปุ่มตะปุ่มด้วยนะ ด้านบนมีคล้ายๆเป็นขนขนสีน้ำตาลนะครับ ด้านล่างมีลายลายสีออกขาวๆคล้ายๆสีตะปุ่มนั่นแหละ สวยงามตามท้องร่องไป แวบเอาอย่างเหรอ อืม เป็นน้องนะครับ Element ห้า Element นะครับ น้อง Rare Bowhead ก็ต้องเป็นอีกหนึ่งน้องนะ ที่ใช้ตัวของ Star Power ในการ ซื้อมานะครับ แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วฮ่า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  นี่ สำหรับกรอบสีเฮ้ย ขึ้นเป็น rare ด้วยเหรอ นับเป็นจำนวนหนึ่งใน rare ด้วยนะ อุยตาย สามแสนหกหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ ไม่ธรรมดา ป้อนขนมได้ด้วย ป้อนเลย เลเวลสี่ไป โอ้ โห เบลอเลย ตอนนี้ก็มีตัว rare ใช้ ห้าพัน นะครับ ตอนนี้ตัวของ Star Power เดี๋ยวผมไปดูให้อ่ะนะครับ เจ็ดอ๋อ เจ็ดพันเด้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิ เนี่ย สองวันสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับสองวันสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ไม่ธรรมดาอะ ใช่ไหม เราเดี๋ยวต้องไปทำแบบตัวของ Star Power แบบเยอะๆแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่ สองพัน เองเก็บมาตั้งนานนะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็เหรียญผมเหลืออยู่สิบล้านเองดูสิ นะครับ ขนมเหลืออยู่เจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็เพชรห้าร้อยยี่สิบสองนะครับตัวของตัวโน้ตเหลืออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็เขาใช้หนึ่งร้อยห้าสิบอะสำหรับซื้อตัวของเนี่ย ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็น่านะครับน่าจะเป็นน้องตัว ถัดไปนะเพราะ ถ้าเป็นนะครับน้องโบเฮด สองร้อยห้าสิบอะน่าจะไม่ทันสำหรับเวลายี่สิบสองวันนะผมว่าน่าจะเก็บได้เต็มที่เนี่ยแหละ ไบโซโนรัสนะครับก็น่าจะนะครับ ก็น่าจะมีคลิปน้องนี่นะน้องแรโบเฮดนะน้องแร นะครับ ไบโซโนรัสนะครับแล้วก็คลิปสุดท้ายก็น่าจะเป็นสำหรับเกาะเนี้ยฟิสิกส์นะครับก็เป็นอันนี้ ไบโนโซรัสนะครับก็น่าจะนะครับมีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกสามคลิปสำหรับเกาะนี้นะครับในช่วงอีเวนต์นี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลของน้องแลนะ น้องแลนะครับชื่อฟาบิโอนะครับแลโบเฮดนะครับเป็น แลนะครับคัดไฟนะคัดไฟนะครับจำนวนเบ็ดนะครับห้าเบ็ดนะครับ ราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นน้องห้า element นะ นะครับพอตัวเป็นเลเวลสี่นี้ต้องบอกว่าตัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ เขาชอบอะไรนะครับ ก็ชอบน้องแรก็ชอบน้องปกตินะ ชอบน้องโบเฮดปกตินะครับชอบชอบเสาน้ำนะ เสาน้ำแล้วก็ชอบอะไรอีกสักอย่างนึงอันนี้คืออะไร โอ้ย นี่ก็ใช้ Star Power ในการซื้อเหรอนะครับ กีวูตาไว กีวูตาไว ใช้ สามพัน นะครับกีวูตาไว ใช้ สามพัน Star Power นะครับในการซื้อขอมา confirm ได้เลยนะแต่เราไม่มีเรามีอยู่แค่ สองพัน นะครับอดไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับน้องโบเฮดนะครับ เกาะฟิสิกส์นะ ใช้เขาใช้มือนะ เขาเรียกต้องเรียกเป็นมือไหมเขามีหางแล้วก็มีครีบนะเป็นครีบใช่ไหม ครีบปลาวาฬเหรอเป็นปลาวาฬผมยาวแล้วก็มีผูกโบด้วยนะที่ปลายผมนะครับโบสีแดงนะครับทาเล็บแดงเลยนะ เล็บมือเล็บศอกนะครับเขามีเล็บศอกด้วยนะแล้วก็มีเล็บหางด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ นะครับครีบหน้าสุดเลยนะในการถูฟันนะครับ เพื่อให้เกิดเสียงนะครับแล้วก็สายตาบ้องแมวมากๆ ต้องเป็นสาวแน่นอนนะ น้อง Rare Bowhead ต้องเป็นสาวสวยประจำท้องทะเล เสียงแบบอืดอืดอืดนะ อุ้ยแต่สั่นน่าดูเลยอ่ะ โห โอ้ เอาเรื่องสิ อือหือ วันนี้ภารกิจนะครับรับน้อง ที่เกาะ Psychic Island เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้น้องโบนะได้น้อง Rare Bowhead นะครับเป็นน้อง ที่ใช้ตัวของ Star Power ในการซื้อมานะครับแล้วก็เป็นน้องที่เกาะ Amber ที่มาอยู่ประจำเกาะฟิสิกส์นะครับ น่ารักเลยอ่ะ ใครยังไม่มีก็ต้องไปรีบเก็บนะครับ UTriedGamer นะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับสาย My Singing Monster วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีจ้า